ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ก็วันนี้ มาอยู่กับคลิป สองร้อย SPECIAL นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ช่วยกันกดติดตามมานะครับ จนช่องของเราเนี่ย สองร้อย sub เข้าไปแล้วนะ สองร้อยสอง แล้วด้วย ก็ อ่าสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดให้ด้วยนะ โอเค ก็ หลังจากนี้นะครับ ถามว่าจะเอายังไงต่อใช่ไหมสำหรับ ครบเอ่อถือว่ามันครบนั่นแล้วไงครบโกผมแล้วที่ผมตั้งไว้สองร้อย sub ก็ผมจะสร้างเป้าหมายใหม่นะครับ ก็คือ ห้าร้อย sub นะครับ ไม่ใกล้ไปไม่ไกลไป นะ เอ่อผมตั้งไว้ประมาณสามเดือนแล้วกัน เดือนกันยาไม่นานไป นะครับ ผมว่าพวกเราน่าจะทำกันได้นะครับ เพราะว่าเราก็ขึ้นสองร้อย sub มาแล้วห้าร้อย sub ก็ไม่น่ายากหรอก อีกแค่สามร้อยเอง นะครับ ก็ช่วยกันกดหน่อยนะ สามเดือนสามเพิ่มอีกสามร้อยเป็นห้าร้อยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนไว้ก่อนเลยนะครับ ที่กดติดตามกันมาตั้งแต่ผมไลฟ์แบบว่า ตั้งแต่ผมเริ่มไลฟ์เอ่อแป๊บนึงแป๊บนึงนะ ถ้าผมเริ่มไลฟ์เมื่อ ประมาณประมาณ ประมาณเอ่อสี่เดือนนะครับ ตั้งแต่ต้นต้นปีนะ ก็ไลฟ์แรกไลฟ์นี้เป็นไลฟ์แรกนะว่าเราแรงปั่นแรง ก็หลังจากนั้นทุกคนก็ช่วยกันกดติดตามมาถึงไลฟ์ล่าสุดนะครับ จนสองร้อย sub แล้วก็ วันนี้นะครับผมก็เลยจะมา อ่าตอบแทนทุกๆคนเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ติดตามช่องผมมาจนสองร้อย sub นะ เป็นการแจก truemoney wallet หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์อีกคลิปหนึ่งเป็น end credit เป็น end screen อะไว้ตอนท้ายคลิปนะครับ เป็นคลิปไม่สาธารณะ ก็สามารถไปกดดูตรงนั้นจะมีลิงก์ให้แลกอยู่ นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ใช่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะแจกอีกรอบนะครับ ใน Discord นะครับ ที่ผมแปะลิงก์ไว้แป๊บนึงนะ เอ่อปึ๊บ Discord นี้นะครับ Discord นี้ Discord นี้ ก็เข้ากันได้นะครับ นะ โอเค ก็ อย่าลืมไปกดนะครับ เข้าดิสมาด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้มีแจกอีกรอบหนึ่งเป็นระบบสุ่มนะครับ ส่วน เอ่อของคลิปนี้ใครเร็วใครได้นะครับ ส่วนพรุ่งนี้จะสุ่มเอา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทอีกคนนึงนะครับ คนละอันกันนะ วันนี้แจกหนึ่งร้อยห้าสิบ อ่าในคลิปแล้วก็อีกอันนึงแจกอีกหนึ่งร้อยห้าสิบแบบสุ่มคนในดิสเอานะ ใครที่อยากนั่นนะครับ ก็เข้ามาดูกันนะครับ เข้ามาในดิสกัน เดี๋ยวลงแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะประกาศอีกทีว่าจะทำยังไง โอเคครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวผมจะขึ้นอ่า หน้า end screen ไม่ให้ให้กดเข้าไปแลกกันนะครับ เดี๋ยวในคลิปนั้นเดี๋ยวผมจะทำสอนไว้ด้วยว่าเอ่อต้องแลกยังไงประมาณนั้นนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับฝากไปเอากันด้วยนะครับ ก็ถือเป็นของขวัญจากผมแล้วกันนะครับ โอเค วิดีโอนี้ก็มีแค่นี้นะครับ เจอกัน บ๊ายบายครับ